ปัญหาสุขภาพเนี่ยมันไม่ได้มีมิติเดียว ความเจ็บป่วยของคนเนี่ยไม่ได้มีมิติเดียวนะครับ มีมิติทั้งเชิงอาชีพนะครับ เชิงสังคมนะครับ คนเป็นหมอไม่ได้ต้องทำเฉพาะตรวจรักษาหรอก แต่เราทำเพื่อสุขภาพเนี่ยเราทำอะไรก็ได้ที่ส่งผลกระทบมาสู่การทำให้ประชาชนสุขภาพดีเนี่ยเราทำได้หมด ผมนายแพทย์นรุตม์ อภิชาติอมฤตเป็นแพทย์ชำนาญการนะครับ ปฏิบัติการอยู่ที่โรงพยาบาลหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ
ผมเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลชุมชนนะครับ แล้วก็ลงไปพบปัญหาสุขภาพในพื้นที่ ปัญหาสุขภาพนี้มันกลับไปเกี่ยวข้องกับปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาการใช้สารเคมีทางการเกษตร ปัญหาแรงงานย้ายถิ่น แล้วก็ทำให้ครอบครัวแหว่งกลางนะครับ คราวนี้ก็เลยมาแก้ปัญหาสุขภาพเหล่านี้นะครับ โดยกว่า 6 ปีแล้วที่เราสร้างในเรื่องของเครือข่ายเกษตรอินทรีย์วิถีชัยภูมิขึ้นมา เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยพึ่งพาตนเองได้ด้วยทางของเกษตรยั่งยืน ตอนนี้เนี่ยเรามีเกษตรกรในเครือข่ายที่สามารถที่จะเป็นแบบอย่างในการพึ่งพาตนเองและเราจึงต่อยอดไปสู่เรื่องของการแปรรูปผลผลิตนะครับ เราจึงมาตั้งเพลินไพรออร์แกนิกในการแปรรูปผลผลิตเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับไปสู่ผู้บริโภคอย่างมีคุณภาพที่สุดนะครับ เป้าหมายของเพลินไพรออร์แกนิกเรานะครับก็คือการเป็นองค์กรที่สร้างสิ่งดีๆครับตั้งแต่เกษตรกรนะครับที่มีรายได้นะก็สามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับส่งต่อผลผลิตคุณภาพนะครับออร์แกนิกไปสู่ผู้บริโภค แล้วก็ส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับทั้งในเรื่องของการทำเกษตรยั่งยืนนะครับก็ในเรื่องของบรรจุภัณฑ์เนี่ยเราก็มีการคัดเลือกนะครับบรรจุภัณฑ์ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดนะครับ สร้างสุขภาพที่ดี สังคมที่ดี และโลกที่ดีขึ้นไปพร้อมๆกันครับ